สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ พ้อกันตามเคยเนาะจ้า ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มของฟินแลนด์นะพี่น้อง หิมะตกคักตกแน่ ทั้งลม ทั้งลมทั้งตกนะจ๊ะ แบบเยอะมากพี่น้อง แบบตั้งแต่บ่าย 2 อ่ะ พี่น้องเบิ่งตรงเนี้ย เนี่ย จากที่มื้อเช้าเจี๊ยบถ่ายเบิ่งมันบ่ได้มีปานนี้ เบิ่งจากเบิ่งน้องหมาย่าง ตอนนี้ ดูสิ โอ้โห ไปแม็กซ์ ตอนแรกเจี๊ยบบ่เชื่อแฟนดอก แฟนบอก เธอบ่เชื่อเธอออกไปเบิ่งติล่ะ หลายคัก เพิ่นขี่รถมาจากเมือง เลิกงานมา เพิ่นยังว่าเลยว่า โอ้ ฉันสิขี่รถกลับบ้านได้บ่นี่ หิมะตกปานนี้ อือหือ เบิ่งว่าทางนั้น ขาวปัด ทางลมพี่น้อง ไปแม็กซ์ พี่น้องเบิ่งฮอยที่เขาเกตไว้ แม็กซ์ เนี่ย ถ้ามันเกาะบนต้นไม้สิ งามงามเด้ เวลาหิมะมันเกาะแบบนี้ จะว่ามันงามตั๊ว มันเป็นคือในรูปเวลาแบบเขาออกข่าว แบบหิมะตกสวยสวยเกาะตามต้นบอกต้นไม้เนาะพี่น้อง เบิ่งว่า เครื่องบินนะจ๊ะ โอ้โห นี่แหละ เดือนธันวาบ่ค่อยตกนะจ๊ะ มาตกมกรา โอ้โห เบิ่ง มันสาดใส่ตาพี่น้อง เบิ่งตามเสื้อเจี๊ยบ เต็มเลย โอ้ย แม็ก เดินไปทางนี้ไหม หรือเราจะเดินขึ้นไปทางนั้น โอ้ เดี๋ยวเฮาย่างอ้อม เขายังบ่มาเกตพี่น้องเบิ่ง แล้วมันย่างยากเนาะจ้ะ อยู่นี่หิมะตกหนัก อยู่อีหยังนะ LA บอกพี่น้อง ที่ว่าไฟไหม้น่ะ สงสารเนาะ เบิ่ง หิมะจนสิท่วมแม็กเนาะพี่น้อง แม็กซี่ ไปเร็ว ไปเร็ว นะ เอาอะ ไปแม็ก ช่วงนี้ก็สิมีข่าวแบบหิมะถล่มแน่ ได้สิไฟไหม้นะพี่น้อง โอ้ย จะเบิ่งไฟไหม้อะ แบบ น่าสงสารมากพี่น้อง เสียใจนำเหตุการณ์นำเนาะจ้ะ จะแบบ โอ้โห คนที่แบบเขาโดนไฟไหม้บ้านเขาแบบบ่เหลือหยังเสีย สงสารมากพี่น้อง แบบส่งกำลังใจให้เนาะจ้า แบบสู้ๆ เนาะจ้า โอ้ย เชื่อว่าแบบบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นดอกพี่น้อง มันเป็นภัยธรรมชาติเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยัง มันก็เป็นได้หลายอย่าง แบบอาจสิมีคนสูบบุหรี่แล้วโยนก้นบุหรี่ทิ้ง หรืออาจจะเป็นแบบว่ามันฮ้อนจั่งซี้นะ หรือแบบไฟฟ้าลัดวงจรเนาะพี่น้อง เจ๊ก็เบิ่งตามข่าวแหละที่เขาเว้ากันนะ ก็เหลือตนคัก สงสารมากๆ สู้ๆ เด้อจ้า เป็นกำลังใจทุกคนเลย โอ้ ทางนี้ก็หิมะมัน เวลาย่างหิมะพุ่งใส่ตานะจ๊ะ <laughs> พุ่งแม็ก ย่างต้องกระโดดเอานะจ๊ะ โอ้โห มื้ออื่นเจ๊ก็สิไปบ้านพี่บุ๋มนะจ๊ะ สิไปได้ปะน้อบัดนี้ ถ้าหิมะตกแบบนี้ มาแล้วแม็ก มึง งามงาม มันเกาะตามต้นไม้ ถ้าว่าหิมะตกแบบเนี้ยพี่น้อง ตกแบบมีแต่หิมะตกแบบเนี้ย โอเคเนาะจ้ะ มันบ่แฉะ แต่ถ้าหิมะตกผสมฝน โอ้โห แบบนั้นน่ะเจี๊ยบบ่มักเลย มันเป็นแบบแฉะ มีแต่น้ำเนาะจ้ะ แล้วก็แบบบ่เป็นตาออกไปไสนะ แต่ถ้าตกแบบนี้โอเคอยู่จ้ะ แต่เจี๊ยบบ่มักกับตรงที่ว่า <laughs> มันมีลมนำเลยนี่ ว่าเบิ่งพี่น้อง เบิ่งจากไฟ เห็นบ่ ไฟส่อง มันจะมีลม โอ้โห ฮะ เบิ่งจากต้นไม้ อือหือ ไปแม็ก อ๋อ แม็ก เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแม็ก เราไม่ได้ไปตรงนั้น เลี้ยวซ้าย แม็กซี่ come. ไปแล้ว เต็มหน้าเลย ไป แม็กซี่ ไม่ต้องวิ่ง มีเจี๊ยบออกมาย่างผู้เดียวเด้นี่ ไม่มีคนเลยพี่น้องจ๋า เงียบเหงามาก จังไม้เนาะ 2 ทุ่มเนาะ ไปแม็กซ์ โอ้ย เสียงอันนี้พี่น้อง เสียงเชือกย่างเพิ่น แม็กเพิ่นแล่นอย่างเดียวเลย แม็กซี่ โอ้โห โอ้ เบิ่งบ่อนที่เจี๊ยบย่างมา Oh my god ไปแม็กซ์ เพิ่นนี่สิแล่นอย่างเดียวเด้เพิ่น อย่าวิ่ง โอ้ ตอนนี้เต็มหน้าเลย หน้าเจี๊ยบชาหมดแล้วตอนเนี้ย โอ้โห แทบสิแนมบ่เห็นคนย่างเลย แม็กซ์ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้จะไปก่อนเด้อจ้า พาน้องหมาย่างก่อน เพราะว่าตอนนี้หิมะเข้าตาเจี๊ยบหมดแล้วจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยหลายนะพี่น้อง